วุฒิชัยจะ ตรวจโควิดในถือโชว์หน่อยสิ อันนี้ตรวจโควิดของจริงนะคะเนี่ยนะคะ <laughs> รอลุ้นรอลุ้นกันค่ะ รอตรวจแล้วนะคะ ค่ะตรวจโควิดจ้ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยละ เจ็บไหม ไม่เจ็บ แล้วคือเครื่องนิดนึงใช่ไหม ชิลมากเห็นไหมคะ ชิลมากเลย นี่ ไหมแอมมี่พาชมนะคะทุกคนนะคะ วันนี้แอมมี่ก็จะมีภาพมีคลิปเยอะนิดนึงนะ ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ นี่ ยังอยู่นะคะ นักล่าเงินไต้หวันของแอมมี่ก็ยัง นะคะ ลงทะเบียนทำอะไรกันยังไม่เรียบร้อยนะคะวันนี้ทั้งวันนะคะ ก็เดี๋ยวแอมมี่มี อะไรแอมมี่จะพามาให้ชมกันอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมแอมมี่นะคะ ไปละ บ๊ายบาย